โอเค
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม
เดี๋ยวรอบดึกจะมีอีกทีมหนึงมาไล่สดอยู่ ต่อ 2 ทุ่ม
รอบดึกจะมีอีกทีมหนึ่งนะครับ
เน็ตเขาว่าจะกับพี่พิษ
ฮะ
เขาว่าจะเป็นเน็ต
อันหยัง หึ
พักก่อน
วัด หึ ไม่หยัง
บ่เน็ตเขาว่าจะไหน
อ๋อมื้ออื่นมา3 โมงเช้าของพี่คิวแรกเลยครับ ต้องหาโทรทัศน์มาให้อาจารย์ลั่นเบิ่งหน้าจอ
อืม
บ่ซั่น ตามันสิมาจ้องอยู่กับโทรศัพท์มันบ่ไปที่กล้อง
ครับ สิพากไปจั่งใดเนาะครับ
คนละทางกัน พรพนาพานุรักษ์อ๋ออันนี้ อ๋อข้าวหลามเงินล้าน เดี๋ยวผมปรับ กล้องไปเลยมันจะได้อยู่สูงบ่ต้องอยู่ต่ำเวลามอง ดีบ่
ดีครับ
ว่าซั่นผมก้มอยู่จังซี่นะ
นั่นครับ
มันหมอกมันมาเนี่ยมันเป็นหมอก
หึ
ขึ้นหมอกว่ะ
อ่ะลอง
กราบเรียนท่านศาสตราจารย์ครับ
<laughs>
อยู่ที่นากกตาลครับ
ข้าวหลาม
วันนี้มี
ข้าวหลาม
ข้าวหลามครับ
มีเข้า
กราบเรียนเชิญครับ ตอนนี้อยู่กับเสียรินครับ กับนายห้างประพิษครับ
ได้อยู่บ่
นายห้างซันครับ
แล้วสายตา อยู่ด้วยกันหมดเลย
อยู่ด้วยกันหมดครับ
อาจารย์นั่นสิ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเล่นน้ำกันมาเล่นน้ำกัน เอ้าบ่ไก่ยังไงกับต่อเดี๋ยวใส่อันนั้นก็ได้ ใส่ห้องทั้งไอ้ซูมก็ได้ตัว เสียงกีตาร์ มันบ่ดัง
เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ครับ
มันดังได้แค่นี้
รอมาหาหนาวมาพี่
ตอนนี้อยู่ที่นากกตาลครับ
มาหาหนาวมาพี่
บ่
ไอ้ลำโพงตัวมันหาหนาวพี่คุณ
ตอนนี้ มาดูกองข้าวครับ กองข้าวอยู่หลังเต็มเลยครับ ผมนึกว่าเป็นรถ10 ล้อนั่นแหละครับ
เออ
ครับ ท่านศาสตราจารย์อยู่ที่
เอา
พิกัดไหนครับ อ๋อ
ข้าวบัวขาว
ก็บัวขาวนะครับอ๋อ
2 ทุ่ม
ไฟโรแลนด์ CS ไฟ
ครับ
RS ตัวนึง มันเป็น RS เอง
เสียงไม่ค่อยชัดเลยครับ สงสัย
RS 5 RS 5 เลย
เข้าเขตภูเขาแล้วครับ
ก็หาเด้ RS 5นะ RS ไฟ
เป็นตอนนั้น
ถ้าเป็นอย่างนะ
สาย RS กำลังมา
ไอ้อย่างที่มันมักใส่700บ่ 700X บ่
อ๋อ
เนี่ย
RD 700ตัวนั้นเป็นนู่นหน่อย
พรุ่งนี้เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์นะครับ
อันนี้เป็นอย่างเป็นโน่ดิยามาฮ่าบ่
นี่ครับ มาครับ
ตอนเที่ยงเอ็มบอกมีกิจกรรม
มันสิ บ่แม่นสิ้นดิตัวนี้
อะไรนะครับ
อืม
ตอนเที่ยง
มันบ่แม่นสิ้นดิ
บ่
สีข้าวครับพรุ่งนี้ครับ
แต่ก่อนไอ้ใส่
พรุ่งนี้ครับมีสีข้าวครับ
สิ้นค่าไว้อยู่ตัวนึงเลยให้อาจารย์มันไปทำ
เอาข้าวไป
ครับ
ข้าวไอ้สิ้นไม่กิน
ไอ้ K4
แม่น
เรียนเชิญครับ
เพิ่นอยากได้เลยให้เพิ่นไป
เสียงดีเลยเนาะ
จะบ่ได้ใส่โดนเลย อืม
เฮ็ดจังไดถึงสิมีเป็นอิหยังน่ะเมโลดี้กลิ่นอายทางอีสาน เป็นแต่เป็นแจ๊สแจ๊สบลูแจ๊สหยังก็ได้แต่เป็น
ต้องเปลี่ยนทางคอร์ดก็บ่ได้
ลาย
ก็บ่ยากครับเดี๋ยวเอา ตัวเล่นพิณหรือเล่นแคนตัวหนึ่งก็ได้มาเล่นเสริมเอา
อืม
แม่นบ่
แล้วก็เลยเป็น
เราก็เล่นไปตามสไตล์เรา
แต่ว่า เมโลดี้ไปทางอีสาน
นั่นล่ะ เดี๋ยวผมสิหิ้ว ลูกน้องมานำครับ
ตอนนี้เฮ็ดจั่งใดเสียงมันถึงสิดังขึ้นกว่าเก่าสำหรับไอ้กีตาร์ถ้าหันมาทางนี้กีตาร์สิดังบ่
จากเขาเปิดดังแห้งมันก็ตอกหูแล้วเราอยู่ต่ำ
อืม
คือผมอยู่สูงผมต้องเปิดให้มันได้ยินผม
อืม ต้องมีมอนิเตอร์แบบสาดเข้ามาจั่งซี้เลยเข้าหูเลยนี่ข้างนี่ไฟฟิวนี่
แม่น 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 เพราะของผมมันบ่ได้ถึกในรัศมีที่มันฟังไง
อืม
Low battery. Please charge.
ยังใช้ได้ปกติบ่
ได้ครับ
นี่พอใช้ได้ปกติทุกตัว
ใช้ได้ปกติทุกตัว
แม่น
โอ้แบตสิเบิดติ
หือ
<coughs> Low battery
เอาเสียบบ่ได้ตัวละ
เอาไปเอาแบตมาให้แหน่ แบตอยู่ไส
Low battery.
ฮะ
Please charge.
ดีชาร์จให้แหน่ผมว่า
เสียงเปียโนยังใช้การบ่
เอาสายเสียบบ่ สาย power บ่
Low battery.
แต่ว่า
Please charge.
เล่นแบบ
ชาร์จจอนั่นแหละ
บ่
เปียโนตัวเดียวอะ
ก็เอานี่แล้วกัน
อ่ะเปียโนเล่นเปียโนทีเดียว
อืม
โอ้โอ้โอ้
อ่ะ
เล่นบ่เนี่ยคือว่าเล่นเปียโนอยู่ตัวเดียวแม่นบ่
เอาแกนเอา
มันสิเล่น ได้เข้าใจแล้วเปียโนแกรนด์เปียโนใส่
AUX mode.
reverb
จริงมี
มันมี reverb บ่
มีอยู่ใส่หยังแต่ก็รีบเลยหรอก
เออ reverb
ไม่ต้องรีบคือว่าใส่แต่สิ่งต้องเปลี่ยนเสียงโทนเอานี่แต่ว่าบ่ได้เห็นโดนแล้ว มีคอรัสอยู่เลยโอเคต้องแต่